ครับก็ประมาณน่าจะประมาณเกือบแปดปีครับ ครับ ห่างไป ยาวมากครับผมก็ไป อ่าไปไปมาครับอเมริกาแล้วก็เมืองไทยแล้วก็ได้ลองไปทำอะไรหลายๆอย่างคือเราก็อยากทำอยากลองอะไรที่มันเป็นอ่าอะไรที่มันนอกเหนือจากการแสดง เราก็ได้ไปลองหมดละทีนี้เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะ กลับมาคราวนี้ จริงๆสิ่งที่เรารักเนี่ยก็คือการแสดงภาพยนตร์ครับก็เลยรู้สึกว่า น่าจะเป็นอ่าน่าจะเป็น เป็นเลิกที่ดีครับเพราะว่าพอมารับหนังเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าเออมันมีอะไรที่แปลกใหม่
เออหายไปไปมีครอบครัว
โอ้โห ยังครับยังใช่ครับบางทีคือคือบางทีเราเราไม่จำเป็นจะต้องจะต้องแต่งงานเสมอนะครับเพราะว่าคือผมรู้สึกว่าถ้าเราเรามีใครสักคนที่เราแบบ รู้สึกไว้ใจได้คุยได้ผมว่ามันก็เป็นความสุขดีครับ ฮะ
สถานะ สถานะคือจะเป็นยังไงดีเป็นคนพิเศษหรือว่าเป็น
<laughs> อ่าเอาว่าเป็นเป็นคนพิเศษครับผมครับ
เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ
เหรอครับ
ดู fresh ขึ้นเพราะเมื่อก่อนอาจจะไปเข้มๆแต่ตอนนี้คือเราหน้าเราเปลี่ยนไป
อ๋อใช่ฮะ แหมก็ต้องเปลี่ยนลุคกันบ้างใช่ไหมเราจะมาเดิมๆอยู่ซ้ำๆคนเขาเบื่อสิครับ
เออถามได้ไหมว่า
Packaging ใหม่
เออ
อะไรนะครับ
เป็นแบบ new แบบ new packaging อะไรเงี้ยเหรอฮะ
New Packaging เหรอ
New Face มาเรียกว่า New Face มา
เออ
โอ้โหไม่ New Face ไหมเหรอ
เออ
คิดว่า New Face ไหมล่ะ
อ่ะใช่
New Face เหรอ
อ่ะถามได้ไหมเออ
เออ มีแบบว่ามีอะไรยังไงบ้างพี่
ก็ ก็คงก็ต้องก็คงมีบ้างแหละครับต้องดูแลตัวเองบ้างครับผมอันนั้นเรื่องปกติอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ คืออาจจะด้วยเราเปลี่ยนลุคด้วยเพราะที่ผ่านมาเราไม่เคยไม่เคยได้แต่งหล่ออะเอาจริงๆนะคือตั้งแต่เล่นมาตั้งแต่จอมขมังเวทจนมาแบบชัยยาจนอะไรเงี้ยคือลุคมันจะเป็นลุคที่เซอร์มันมันมันมากกว่าเซอร์ครับ
เข้ม
ลุยลุยแบบ
มันมันคือโซมฮะ <laughs> คือบอกว่าตอนนี้นะฮะ ศาสตร์ในการดูแลตัวเองมันมันมีหลายหลากหลายจริงๆบางทีเราอาจจะไม่ต้องพึ่งมีดหมอก็ได้แต่เราดูแลตัวเอง อย่างผมเนี่ยคนจะคิดว่าเอ้ยทำไมเราดูเปลี่ยนไปเพราะจริงๆแล้วเราน้ำหนักเราลดไปเยอะเลย
อืมอืม
แต่ก่อนนี้คือลดไปประมาณน่าจะ เกือบสิบโลอ่ะคือหน้ามันก็เลยแบบดู
อืม ชัดขึ้นเป็นกรอบ
ใช่ครับใช่ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนชื่อด้วยครับ
อ่า
อ่าฮะเพราะว่าคือเราก็นะอยากจะลุคอินเตอร์ขึ้น
อืม
ครับผมก็ใช้เป็นชื่อกอฟ อัครา ลูคัสครับ
อัคราลูคัส
ซึ่ง ครับอัครา ลูคัสแค่นั้นไม่มีไม่มีอะไรต่อฮะก็คือเป็นกอฟ อัครา ลูคัสครับผม
ค่ะ
ไปติดตามได้นะครับใน ไอ จี นะครับอัครา ลูคัสหรือว่าช่อง YouTube